สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายขอบ Channel นะครับ เรายังอยู่กันกับซีรีส์ Vikings นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งที่คนที่ดูซีรีส์ไวกิ้งมาเนี่ยต้องตั้งฉายาให้กับเขาว่านักสปอยเลยทีเดียว ตัวละครนั้นก็คือ The Seers นักพยากรณ์โหรประจำเมืองแคทเทคัสนั่นเองครับ Seers เนี่ยอยู่มานานหลายร้อยปีแล้ว เขาเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน หรือใช่มนุษย์หรือเปล่า เขามีพลังเหนือธรรมชาติ สามารถพูดคุยติดต่อกับเหล่าเทพเจ้าได้ เขารู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งคนในแคทเทคัสที่มีคำถามค้างคาใจ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆเกี่ยวกับอนาคต มาถาม The Seers เขาตอบได้ทั้งหมดจริงๆครับ แต่จะให้ตอบคำถามตรงๆเนี่ยมันก็ไม่คูล Seer จะตอบคำถามแบบเป็นปริศนาคำทายครับ คือคนฟังก็มักจะงงไม่เข้าใจว่าแกหมายความว่าอะไร พอขอให้อธิบายมากกว่านี้ Seer ก็จะมีคำพูดเท่ๆบอกกับผู้ใช้บริการเสมอว่า เขาพูดตามสิ่งที่เทพเจ้าบอกให้พูดเท่านั้น และที่ Seers ไม่พูดตรงๆ แต่ใช้คำทำนายที่กำกวม นั่นก็เพราะมนุษย์นั้นยอมรับความจริงไม่ได้ และถึงรู้ไปก็เปลี่ยนแปลงโชคชะตาไม่ได้อยู่ดี แล้วพอหมดคำถามก็ต้องเลียมือ Seer หลังใช้บริการ ฉายาที่คนดูไวกิ้งตั้งให้ Seer ว่าเป็นนักสปอยนั้น ก็เป็นเพราะว่าทุกคำพูดของ Seer นั้น จะเกิดขึ้นจริงในเวลาต่อมาเสมอ คลิปนี้ผมจะเอาเจ็ดประโยคปริศนาของ Seer มาเฉลยให้คุณผู้ชมรู้ครับว่าหมายถึงอะไรกันแน่ แต่การตีความนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ สำหรับคุณผู้ชมแฟนๆไวกิ้งที่ฟังแล้วรู้สึกไม่เห็นด้วยหรือคิดต่างออกไป ผมรบกวนแบ่งปันความคิดเห็นของท่านมาในคอมเมนต์นะครับ เอาล่ะเราไปเริ่มเรื่องแรกกันเลย ในซีซั่นที่หนึ่ง Seer เคยบอกแร็กนาว่าเขาจะมีลูกชายอีกมาก ซึ่งลาเกอธาก็เพิ่งจะแท้งลูกคนที่สามไป และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่แร็กนาไปจิ้มเจ้าหญิงแอสล็อกนั่นเอง ทำให้เขาได้ลูกเพิ่มมาถึงสี่คนเลยครับ เหตุการณ์ที่สอง ยาวบ็อกเคยมาหา Seer ขอให้ดูชะตาชีวิตให้เขาหน่อย Seer ตอบว่า I see the eagle and the eagle is your destiny ข้าเห็นนกอินทรีและนกอินทรีคือชะตาชีวิตของเจ้า ซึ่งยาวบ็อกก็ดันไปคิดว่านกอินทรีคือลางดีครับ แต่ความจริงแล้วอินทรีนั้นหมายถึงพิธีกรรมอินทรีเลือด ซึ่งเป็นวิธีการตายของยาวบ็อกนั่นเอง เหตุการณ์ที่สาม ในซีซั่นสามตอนแรก ลาเกอธาได้เข้ามาหา Seer เพื่อถามว่าเธอจะมีลูกได้อีกหรือไม่ Seer ตอบว่า I cannot see another child ซึ่งก็คือลาเกอธาจะมีลูกไม่ได้อีกแล้ว แล้วลาเกอธาก็ถาม Seer ต่อว่าแล้วเห็นอะไรอีก Seer ตอบว่า I see a harvest celebrated in blood. I see a trickster whose weapon cleaves you.
I see a city of marble and a burning boiling ocean เรามาดูกันไปทีละประโยคนะครับ Harvest celebrated in blood นั้นหมายถึงพิธีกรรมบูชายัญเลือดที่ลาเกอร์ตาจัดขึ้นในที่ดินประเทศอังกฤษ A trickster whose weapon cleaves you อันนี้ผมคิดว่าหมายถึง คาฟคนสนิทของลาเกอร์ตาจะทรยศลาเกอร์ตา A City of Marble เมืองที่ทำจากหินอ่อน หมายถึงเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส ส่วน A Burning Boiling Ocean นั้น มหาสมุทรที่แผดเผาความร้อนจนระเหยเป็นไอ อันนี้ผมตีความว่าหมายถึงประเทศไอซ์แลนด์ที่โฟลกิจะค้นพบในซีซั่นห้าครับ เหตุการณ์ที่สี่แร็กนาเคยมาขอคำปรึกษากับ Seer ก่อนไปบุกปารีส Seer บอกแร็กนาว่า not the living but the dead will conquer the Paris ไม่ใช่คนเป็นแต่เป็นคนตายที่จะยึดครองปารีสได้ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่กลอุบายแกล้งตายของแร็กนาครับ นอกจากนี้โหรยังบอกอีกด้วยว่า I also see the bear will be crowned by a princess which does not bode too well for you King Ragnar ข้าเห็นว่าหมีจะได้สวมมงกุฎโดยแต่งงานกับเจ้าหญิง ซึ่งไม่ใช่ข่าวดีสำหรับเจ้าสักเท่าไหร่นัก King Ragnar หมีเนี่ยผมคิดว่าหมายถึงรอโลครับ ซึ่งมันคือเหตุการณ์ที่รอโลจะทรยศแร็กนาโดยจะแต่งงานกับเจ้าหญิงกริสลาแห่งปารีสและปกครองฝรั่งเศส เหตุการณ์ที่ห้าแร็กนาเคยถามเกี่ยวกับลูกๆของเขาว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังหรือไม่ Seer ตอบว่าพวกเขาจะมีชื่อเสียงยิ่งกว่าแร็กนาเสียอีก One of them will marry the daughter of a king. Another will discover and sail around the sea that has no tides. หนึ่งในนั้นจะแต่งงานกับลูกสาวของกษัตริย์ ผมคิดว่าน่าจะหมายถึง Bjorn Ironside แต่งงานกับเจ้าหญิงสเนฟริสแห่งเผ่าซามีซึ่งนับเป็นภรรยาคนที่สามของบิยอนครับ แต่ว่าเจ้าหญิงสเนฟริสก็เสียชีวิตอย่างรวดเร็วในศึกชิงเมืองแคทเทคัต อีกประโยคที่บอกว่าลูกของแร็กนาหนึ่งคนจะค้นพบและล่องเรือไปในทะเลที่ไม่มีสายลม อันนี้หมายถึง Bjorn Ironside เหมือนกันครับ ซึ่ง Seers หมายถึงเหตุการณ์ที่ Bjorn Ironside เดินทางไปถึงสุดขอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เหตุการณ์ที่หกแร็กนาเคยถามถึงวันตายของตัวเองกับ Seer Seer ตอบว่า you will die on the day the blind man see you เจ้าจะตายในวันที่คนตาบอดมองเห็นเจ้า ซึ่งก็เป็นจริงครับ ก่อนจะไปเรื่องสุดท้ายผมขอเตือนคุณผู้ชมที่ไม่อยากโดนผมสปอยเนื้อเรื่องสำคัญซีซั่นหกนะครับ ซีซั่นหกก็คือซีซั่นสุดท้ายของซีรีส์ไวกิ้งที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปสรุปเอาไว้ รีบปิดคลิปไปตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เพราะนี่สปอยหนักมากจริงๆ ผมถือว่าผมเตือนแล้วนะครับ และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่เจ็ด ในตอนที่ลากาซ่ากลับมายึดแคทเทคัตคืนได้ในซีซั่นที่สี่ ลากาซ่าได้เข้าไปหา Seer แล้วถามว่าเธอจะถูกฆ่าโดยหนึ่งในลูกของแร็กนาใช่หรือไม่ โหรตอบว่าใช่ครับ และเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในซีซั่นที่หก โดยฝีมือของลูกชายแร็กนาคนนี้ ซ่าถูกฆ่าโดยวิทเซิร์กนั่นเอง ซึ่งเป็นการฆ่าที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจครับ นั่นเพราะวิทเซิร์กนั้นกินเหล้าเมายาจนประสาทหลอน ซึ่งลากาซ่าก็เข้าใจว่ามันเป็นชะตากรรมครับ จึงไม่ได้โกรธวิทเซิร์กแม้แต่น้อย จบไปแล้วครับกับการสปอยของ The Seers อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่า The Seers นั้นถูกไอว่าฆ่าตายไปแล้วในซีซั่นที่ห้า แต่เหมือนจะเป็นการตายเพียงกายหยาบเท่านั้นนะครับ แต่วิญญาณและคำใบ้ของ Seers ก็ยังโผล่มาในซีรีส์อยู่เรื่อยๆอยู่ดี เนื้อหาของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ